บทที่สิบเอ็ด อเสวนาจะพลานังปฏิตานัจจะเสวนาปูชาจะปูชนียังเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปเทส วาโสจะปุเพจะกตยุตตายะ อัตตสัมมาปานิธิจะเอตัมมังคลมุตตมังพหุสจจะ สิปัจจวินัยวินโยจะสุขิติโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิ ตุอุปัฏฐานัง ปุตตทารัสสะสังคโห อนากุลาจะกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานัจจะธัมมัจจะ ริยาจะญาณ ยาก ยาตกานัจจะสังคโหอนวัชชานิกัมเมนะกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอาริอารตีวีรตีปาปามัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมังคาระโวจะ นิวาโตจะสันตุตีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวะจัสสตาธัมม นานัจจะทัสสนังกาเลนะธัมมสากัจจะเอตมังคลมุตตมังตโปจะพรหมจริยจะอริยสัจจานะสัสสนาทัสสนัง นิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมังพุทธ พุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตัง ยัสสะนะกัมปติอโศกังวิราชังเขมังเอตมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกัตวานะ สัพพัทธมะปราชิตาสัพ พัทธโสทิงคัจฉันติ ตันเตสัง มังคละมุตตมันติบทที่สองยังกิจจิวินตังอิทะวาหุรังวาสเคสุวัง ยังรัตนังปณิตังนะโมนะโนสัมมังอิทธิตถาคเตนะอิทัมปิรัตนังปณิตังเอเตนะสัจจนะสุวัติโหนตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยะทัตขยะคชาสกยามุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสธัมมิติกิจจิอิทัมปิธัมเปรัตนังปณิตังเอเตนะสัจจนะสุวัติโหนตุ ยัมพุทธเสตุปริวันนินะยิงสุจิงธัมมา ทิมานันตริกัจยะมาหุสมาธินาเตนะสโมนาวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนัง อิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจจนะสุวัติโหนตุเยบุคลาอัฏฐสตังปวัตปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เต ทักขิเนเสยยา สุคะตัตตา สวกา เอเตสุ ทินนานิ มหัพพลานิ อิทัมปิสังเฆรัตนังปะณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยสุปยุตตามนัสสาทัมเหนะนิกามิโนโคตมะสาสนัมหิ เตปิปฏิปัตตาอมตังวิไคหะรัฏฐามุทานิพุติง พุชฌมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุขีนังปุรณังนะวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตา ยะติเกภวิสมิงเตขีนะพิชาอเวรุหิชันทา นิพิน นิพพันติธีรายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ บทที่สิบสาม อัตตาหะเว ชิตังเสยโยยาจายังอิตราปัชชาอัตตทันสันตัสสะ โตสัสสะนิจังสัญญตระ ตะจาริโนเนวะเทวะ นะคันทัพโพนะโมนะมาโรสหพรหมุนาชีตังอปาชีตังการิยาตถารูปัส สะชันตุโนบทที่สิบสี่ภาสิตามิทังเตนะภควตานา ชานาตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทธะเตนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมมะปรายามะ มาอิติกิริยายะมาปตะ กะสัมปทาเนนะมา ตะเกตะกะเหตุมา นะยะวะหะเนยะมาอาเก ละปะ ริวิตะเกนะมาทิฏฐินิชานักขันติยามาสัพพรูปทาปตายะมาสมโน โนคุรุยะถาตุเมหิอัตนาวะชาเนยยาถะอิเมธัมมาอะกุสลาอิเมธัมมาสวัชชาอิเมธัมมาวิญญูหาระขิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมัตถินา อิเมอิอหิตายะ ทุกขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมหิปะชะเหยทายาถะ ยะถาตุมหิอัตนาวะชาเนยยาทะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนัวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสทาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติอัฏฐตุเมหิอุปสัมปัชชะ วิหะระเยธาติ บทที่สิบห้า อุปาณียติชีวีปตมัมปมายุง ชะรูปนิตัสสนังสันติ นาตานังเอตัง พยังมรณีเปขมโนปุญญานิกยีราถสุขาวะหานิ อุปนียติชีวตมัปปยัง
ห้าบาทไม่ไหม
รูปัส ชรูปนีตัสสะนะสันติตานาเอตังมะยังมรณีปะอิขะมะมาโน โลกมิสสังปชาเห สันติเปโขโยทะกาเยนะสัง ยะโมวาจายะอุทะเจตัสสาตังตัสสะเปสัตตัสโสเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวิชีวมาโน ปะกะโรติปุญญังธัมโมหเวรักขติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนขมะ สุขมาวะหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจฉันติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจาติสัพ ยถาปัจญายะ ปัสสติยถา นิพพินทติทุกเขเอสามัคโขวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขายะยถา ทุกขาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสามัคโขวิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพพินติทุกเข เอสามัคโขวิสุทธิยา บทที่สิบหก อปันนกัฏฐานะ เมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตทัจยายะเมธาวีตังคะ คันเหยะอปันนกังพหุงเวสรนังขยันติ ปัปปะพตานิวะนานิจะอารามรุกข เจตยานิมนุสสาพยตัต ชิตา เนตังโขสรนังเมขัง สรนังเขมังเนตังสรนังมุตตมังเนตังสรณมะคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติโยจะพุทธัจจะธัมมัจจะสังฆัจจะสรนังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายปัสสติทุกขาทุกขังทุกขสมุปปัญญาปาทางทุกขัสสะ จะอติกมังอริยสัจจะอัฏฐคีกังทุกขูปสมะคามินังเอตังโขสรนังเมขังเอตังสรนังมุตตมังเอตัง สรนังมะคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ด อติตานาวะขเมยามะขเมยะนัปปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยถาตีตามปหินันตังอัปปัตตจจนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนัจจโย ธัมมังตัตถะตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปังตังวิธานมนุพลุหเย บุคคลก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนคลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวกิจจมาปะปังโก ชัชยามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนนะสังครัน เตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโรหัตตมะตันติตัง ตังเวภัทเทกะรัตโตติสันโตอจิขิต อจิขิตเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปด ชราธัมโมหิชรณังอนาติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิอนาธัมโมหิพยาธิอนาติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเป็นไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนาติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหิ นานาภาโวมินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องพลัดพรากจากของที่เรารักของที่เจริญใจไปทั้งปวง กัมมัสโกมหิกัมมะทายโยกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิทิโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิกัลยาณังวาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสสามิ เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องรับผลกรรมสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหัง ปัจจเวขิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทที่สิบเก้า ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยา โสกปัตตาจนิโสภาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัพพตังปุญญสัมปทัง เตเอ สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติติยาทานังทัทันตุ สีรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคทาสัพเพพุทธาปรปตตาปเจกนะจะยังพรังอรหันตนะจเตชนะละขันปทาโซบทที่ยี่สิบ ยาเทวตาสันติวิหารเวสวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงยิตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตทะ วิหามรัตมันทะเลเถระจามัชชานวกาจะภิกขโบสารามิกาทานะปฏิอุปกา อุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชายิปิจะอัฏฐสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิกจะ ปฏิจเตสพเพปิทุกขจะสการโรนตุสังขยัง ธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทธาระธาราจะปุคลาสังโฆโหตุสมโขวะ อัฏฐายะจะหิตายะจะเอมเมรักขตุสัพพสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโนพุทธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตบทที่ยี่สิบเอ็ด ปุญญัสสิทานิ กัตตะยานัญญานิ กะตะเม นิ เม เต สัจจะภาคิโน โหนตุ สัตตานัง ตาปะมาณากา เยปิตา เยปิยา คุณะวันตายา คุณะวันตาจะ ไมหังมาตาปิตาทะโย ทิฏฐาเมจายะทิฏฐาวา อัญเยมัชญัตตะเวริโน สัตตาตินตันติ โลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิภกา ปัจเจกจะตุโวราการาสันตารันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มะยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสตาสทาโหนตุอเวราสุขชีวิโน เมขปมัต ทัจจะปะปุนโตเตสสาสิชะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนบุญที่ข้าพเจ้าให้ได้ทำในบัดนี้ และบุญอื่นทั้งหลายที่ข้าพเจ้าทำไว้แล้ว คือชนเหล่าใดที่เป็นที่รัก ผู้มีคุณ มีบิดาและมารดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์อื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดไม่ทราบการในส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังนี้ของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดด้วยการสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้พ้นทุกข์จากภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายบทมนต์ และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัว และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิพระสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลาย ที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมไปด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จทุกประการเทอญ สาธุ